Sabay ดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสบายคือเก่า หลังจากเขากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็สิเดินทางไปต่อ และเราจะไปเลาะจ่ายกระสวยเนาะทุกคน สิเป็นจะได้ก็มีแต่ถ่าไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิมานหรือบ่มาน ทีมงานเราก็เดินทางไปก่อนแล้วเนาะ กำลังขึ้นพักผู้ทุกคน จะขึ้นไปจ่ายผู้เนาะ เมื่อเช้านี้เราเลาะจ่ายผู้ตัวนั้นเนาะ อันตีนผู้ตัวนั้น แต่ตอนนี้เขาจะมาคืนตีนนั่นนี่ผู้นี่กระสวยเนาะทุกคน นี่เนาะ แต่ว่าม้าเห่าแล้วเนาะอยู่ถึง ว่าแต่ออกไปหน่อยหนึ่งก็คือเห่าแล้วเด้ โอ้นี่เนาะทุกคน
ได้หา
มีต้นคูนใช่เด้ต้นหนึ่งอยู่นี่ โอ้ทีมงานเขา โอเคทุกคนเมื่อยคักอะลี จะได้หอดนั่น หัวมันแล้วแต่ว่า
เออยังพักหนึ่งแผ่นหนึ่งดิ ตันตอนนั้น ตามตามนี้
เอา จะได้มาเอามาสันมาได้
คืนก่อน
ขึ้นแล้วบ่
มันให้คืนก่อนมากันหาร
ขึ้นมาว่าท่านหอดอันนั้น หัวผู้เฮาแล้ว เอา ไปไปรุ่นนำกันทุกคน ว่าเฮาเอาหยังอีก โอ้ยในผ่านก็ เมื่อยแห้งแล้วตอนนี้เว้าก็สิลายในจะหน่อยเนาะ เมาแดดว่าซั่นซะ นี่เนาะทุกคนบ่อนมันเห่า
นี่
แต่ว่าหู้น่าจะเป็นหยาบเนาะบ่หยาบก็แหย่นี่แหละ มันขวดไปนี่ ก็เรียกว่าเห่าหยังดอนนี่ไกลหลายเนาะอยู่ถึงนี่มันคันอยู่ นั่นอยู่ ลงไปไว้สั้นทั้งหลายเลย โคตรว่าหลายไกล เฮ้ย มาเห่าอยู่ลุม เบ็ด โอ้ เห่าแต่หึงเลยนะทุกคน
โอ้โห
อืม ดีใจดิ ฟังฟัง ฟังละเสียงมัน เดี๋ยวดิ เอาอย่าง โอ้ขวดอยู่หู เข้าหู เสียหันเสีย
โอ้
สาธุ หูบักใหญ่เลย
โอ้โห
เจ้าหูหมิ่นอย่างนี้นะ ห้องล่างเลยนะทุกคนนี่ นี่ หูใหญ่เลยเนาะ
เต๊ะกัน โอ้ มองค่ะ โอ้โห
ทีมงานเฮาก็เมื่อย ไปบักไกลๆเติบเนาะมาเฮาก็กลับมาคืน เนาะ
เนาะ
ขุด ผู้เซียนอันนั้นเรื่องการขุด ผู้จักเด้ ในในใดเพราะว่ามาเพิ่นเคยเฮ็ด เอาได้บ่เอาเอาบ่ได้ก็ หูเบิด ให้มานั้นสำรวจว่ามันไปทางใดเอา
โอ้มันเสานี่ พาเบิ่งนั่นนะมัน
ยังติดขา
บ่
โอ้มันบ่ทันตา
เอามาในหลังจากเราได้ เล่นอันอยู่นี่ก็เดินทางต่อเนาะทุกคน ไป ทีมงานเรา ลูกฮัน ฮะตามติดตามกันไป ตัวนั้นเป็นผู้อันนั้นนะทุกคน ผู้อันนั้นสโกที่มันยาวมาเลย <coughs> แบบว่าไปต่อกับมนุษย์เลยเนาะตัวนั้น ตัวนี้ เราอยู่เทิงสุดเลยเนาะทุกคน อยู่หัวผู้สุดเลย สูงเนาะขึ้นมานี่ ประมาณ สิบลักเนาะเพื่อจะมาหอดหัวผู้ตัวนี้จากตีนตัวนั้นขึ้นมา โอ้ แบบมันสั้นลงไปเลยนะทุกคน คันไปเบิ่งใกล้ๆนั่นนี่มันก็บ่ได้ใกล้เนาะประมาณสามหลักสี่หลัก ทีนี้เราก็สิลงไปนะทุกคน ลงไปอันนั้นเลาะลงทางอันนั้นห้วยสั้น ใส่กุเลาะเนาะ ไปเดินทาง
เดินทาง
ฮะมานี่เฮาก็ สิเลาะเมื่อเนาะทุกคน สิเมื่อบอนแล้วบัดนี้แต่ว่า เพื่อสิฮอดบอนเฮาก็สิเลาะจ่ายผู้สโกเมื่อเลยเนาะ แต่เบิ่งท่าทางคือมืดคือฝนสิตกนี่ ไปดิ พยานตกบ่จักมื้อแลงนี่ โอ้ย เอา โอ้ย
ติดตามกันไป
มาทีนี้เฮาก็มาฮอดบอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
เลาะ
นี่เนาะ ทีมงานเฮาก็ เมื่อยแห้งทุกคน แต่ละคนแบบว่า
บ่เคยไปแนวนี้มาก่อนจ้ะ
แบบว่า เป็นรอยเนาะเป็นแบบว่าอ่อนเพลียเลย อ้าว มันนี้ว่าสิเลาะครัวตอนค่ำๆมานี่หั่นฝนสิตกเนาะลมมา ก็เลยไปเลาะทำตอนแรก โอ้ย นี่แหละเฮาได้ส่ำนี้เนาะ
ขาวเฮาลายอยู่บ่
บ่หลายปานใดแต่ละข้าวเย็นน่ะมาอุ่นติ
เฮ้ยสิ มีติ๊บมันกินเบิดหรือบ่
โอ้มันไข่ตัวนี้ยังไข่หน่อยๆอยู่เนาะ
เพ่
ฮะ
ไม่ติ๊บกินเบิดเลย
มันน่ะ
ก็คือบ่อุ่นใส่กันจักหน่อยก็สิอุ่น
ในกระเป๋าอันนี้บักปีบ่ โอ้บีมันจะมาใหญ่ตัวนี้ ปล่อยใส่กระปุกไว้ บรรยากาศมันกินไม่ใส่ กินไปขี้
คือบางนี่คือบ่ทิ้ง บางเผาผักบ่โตเนาะปานนั้นสิ
อืม ก็ได้กินก็ถือว่าบุกผาได้
เขาหาเองที่ มันก็ตอนนั้นออกจนเบิดเขาตอนนั้น
กับขี่กระลึง เขาบ่ได้ให้ทีมให้ขี่ ขี่ไก่ไก่ขัว
ขี้ย่างก็ตามก็ไม่ได้ทิมเลย ขี้นูขี้นี้เห็นเคยปิ้ง ใส่เบิร์ดใส่เครื่องปรุงก่อนเนาะ
พี่หนูบ่กินแล้วพี่หนู
จักหน่อย บางอันนั้นมาท่านใดมากบ่มันแดง
คือเทิงพูนะ
ใส่อันนี้ บีใส่เลยเนาะ ระบบเร่งด่วน แกงเล่นเนาะใส่มันแดงเด้ ถึงแซ่บ ใส่ลายเซฟลายมันแดงนี่ก็ได้ จะว่าใส่ลายสมลายไปจัก
ม่วนแล้วได้เสียบหลาย ดี
มาแต่ได้บ่จะกินเอาขาใส่ก็หัว
นักเก่า
อืม
มันเก่านะ
ผมโผดนะ
เอาใส่อีกจะมันคมผวน บ่คมนะถ้าว่าเจลอันนี้บีอันนี้ คมบ่ได้แห้งแสบ
บี
มีแล่น
โอ้ยดีแต่มันน้อยเดียวมันบ่ได้คม
บ่พอแล่นบ่
เล่นนี่แน่นอนเลยบ่พอเด็ดขาด ปรุงอย่างไรมันบ่พอเล่น
ผมบ่ถ้าเอามือเสามาใส่
บ่ได้ได้เลยตัวนึงเอานะ
มาพออย่างไว้ถ้ามันบ่แสบบ่ มึงว่าเด้อบิด
ไม่ใช่แล้วบ่ได้ประเด็ก
ใช่เลยเด้
ทำนั่นแหละ เสียบสำเร็จนั่นแหละ จะให้มันเสียบสำใหญ่ของ
เพื่อเนี่ยพอดีเลยเนาะ
เด้ในน้องเขา
อ๋อแกงแล่นเฮาก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
เข้าไปใส่ เอาโยโย่เจ้า
เทเลยนะ
ใช่เลยเว้ยบวง
เต็ม
เขาไปเก็บไปใส่
นี่นะทุกคน ฮะ
บ่วงเลย
เด้มีแต่บ่วง
ใช้เฮ็ดอันหนึ่งอย่างอันหนึ่ง
มันมันจะพูดพูดพูด อ่าบ่แม่นบังหาน โอ
แล้วพาย่อออก้ไล่ก็ได้ตอน น้ำหลุด
เอาบ้านนี้ ลุยชีวิต ลุย
กินบ่
เออแม่
เนี่ยโชว์ เอินจะทินจะทานก่อน
หนาเว้ย
โอ้ยจะทานใช้กินแต่เละบ่ได้กินไก่อีก
กินแกหน่อยเนาะ
ไก่น้อยก็เสะนะ
อือหือ ว้า ทุกคน
เรากินเละแล้วว่ะ
จำ
เบอ ชิมกัน
มานะ
นี่ ชิมกันทุกคน เสียบๆ มามากินข้าวนำกันบัดนี้
จะได้เจียวหัวผักนะ
โอ้ขากะลีทุกคน คักคัก แซ่บลีพี่น้องเอ้ย แกงแรงเบิดเท่านั้นความแซ่บ เบิ่งชิมตอนจาก
เมื่อเท่านั้นความหอน
นี่เนาะ
ชิมดูลายนี้ กินข้าวบ่แซ่บ
อืม โอ้ ไม่ได้กินเฮิงเลยคือยัง อำลำอำลำเนาะ ขนาดว่าอยู่บ้านนอกแท้ๆแล้วคันบ่เข้าป่าก็บ่ได้กิน ซื้อหมูกับแพงหลาย ต้นซื้อไม่มีเงิน หาเองก็เพื่อจะได้ก็โป๊ะคือเห็นนี่แหละ พอแห้ง
ก็คุ้มค่าไป
ยางเบิดมื้อ เป็นอันเดียวโดย คือ เอา เอา บันกัน หาเอา หานั่นเนี่ย นี่นะทุกคน หลังจากเขากินข้าวกินน้ำแล้วฮะก็สินอนเนาะ แต่ว่าที่นอนเขาก็สินอน นอนในพื้นเลยนะทุกคน มีอูมีหยังนอนเพราะว่านอนในถ้ำเนาะยานฝนตก นอนในอันนั้นพลานหินเลย นั่นแหละที่มานะคนหนึ่งก็นอนแล้วเนาะ แต่คนหนึ่งยังไปอาบน้ำอยู่ เพื่อนคนก็สินอนอยู่นี่เนาะ แต่ว่า มาที่นี่เขาก็สินอนเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน มีติดตามติดตามกันคลิปต่อไปเนาะ ว่าสิได้ยัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าทุกคน